วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบสาม ไมกาห์ ริชาร์ด อดีตแบ็คขวาของ เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาจวกยับพอล ป็อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสหลังสัมภาษณ์แบบไม่ให้เกียรติ ปิศาจแดง" แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะ จากการรายงานของ บี บี ซี Radio ห้า Live ทั้งนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พอล ป็อกบาออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างร่วมแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสด้วยใจความที่ว่า ผมไม่เคยเจอกับช่วงเวลายากลำบากในอาชีพการค้าแข้งแบบนี้มาก่อน แต่กับทีมชาติฝรั่งเศสผมรู้สึกเหมือนได้สูดอากาศสดชื่น พวกเรามีทีมที่สุดพิเศษและเหมือนมีเวทมนต์เลยละ นั่นทำให้กูรูลูกหนังบางคนออกมาโจมตีตัวเขาว่าการให้สัมภาษณ์แบบนั้นถือเป็นการไม่ให้เกียรติสโมสรอย่างยิ่งซึ่งล่าสุดทาง ไมกาห์ ริชาร์ดออกมากล่าวว่า ผมคิดว่าเขา พอล ป็อกบา ต้องให้ความเคารพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักหน่อยนะเราเคยออกมาบอกว่าเขาไม่ควรปล่อยให้เอเย่นออกมาพูดอะไรแทนตัว อนาคตการค้าแข้ง ซึ่งเราทุกคนก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ โอเคแล้วว่าคุณทำผลงานได้ดีในนามทีมชาติ แต่คุณกลับมาสร้างปัญหาให้กับสโมสรที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณ และไว้วางใจในตัวคุณเป็นอย่างมาก จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่คนที่จะออกมาโจมตีเขาหรอกนะ เพราะผมเชื่อว่าเขาควรจะอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ต่อไป ผมยังเชื่อว่าเขาดีพอที่จะสามารถพาทีมประสบความสำเร็จในกรณีที่เราโฟกัสเพื่อทีมอย่างเต็มที่ แต่ด้วยความสัตย์จริงผมเริ่มเสียความเคารพและความเชื่อมั่นกับสิ่งเหล่านี้ในตัวเขาไปบ้างแล้วหลังจากที่เขาพูดออกมาแบบนั้นในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดเขาน่าจะรู้ว่าตัวเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากแค่ไหน มันไม่ใช่แค่ในสนามนะมันนอกสนามด้วย เขารู้ดีว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่รอบตัวเขา การออกมาพูดแบบนี้ตอนที่เมย์ด้วยอยู่ที่สโมสรมันจึงเป็นครั้งแรกที่ผมออกมาวิจารณ์เขา เขาน่าจะรู้ดีกว่านั้นโอเล่กุนนาโซชาออกมาปกป้องเขากี่ครั้งแล้ว ซึ่งเขาสมควรที่จะทำตัวให้เหมาะสมสักหน่อยแม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาก็แค่ไปพูดกับโค้ชในภายหลังก็ได้ว่ารู้สึกอย่างไรกับทีมเวลานี้